รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนแผนภัยพิบัติครั้งสุดท้าย
ยังแม่ครับหัวเราะสดังลั่นบ้านเชียวขำอะไรกันนักกันหนานะครับ
แม่เจอคัมภีร์ลับประจำตระกูลเข้าแล้วนะสิจ๊ะถ้ามีคัมภีร์นี้แหละก็เราต้องยึดบ้านคลองพุทธได้แน่ หวังเฉามาฮั่นเตรียมเปิดประชุมแผนครั้งใหญ่ คราวนี้แหละบ้านคลองพุทธจะต้องตกเป็นของพวกเราอย่างแน่นอน
ชั่วร้ายมากครับ
โอ้ยฝนตกติดต่อกันมา3 วัน 3 คืนแล้ว เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีละเนี่ย เยอะ น้ำในคลองขึ้นสูงขนาดนี้แล้วเหรอแย่แล้วถ้าฝนยังตกอยู่อย่างนี้มีหวังน้ำท่วมหมู่บ้านแน่ๆเลย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าฝนตกพวกนี้น่ะเป็นฝีมือของพวกเราเอง
เนี่ยเนาะ หลวงพี่เจ้าค่ะช่วยพวกเราด้วยท่านเจ้าค่ะตอนนี้บ้านคลองพุทธเกิดอาเพศอะไรก็ไม่รู้ฝนตกมา3 วัน 3 คืนแล้วเจ้าค่ะ
คืนเป็นแบบนี้ต่อไปบ้านคลองพุทธต้องน้ำท่วมแน่ๆครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าน้ำท่วมบ้านคลองพุทธขึ้นมาจะเป็นยังไง โอ้ยไม่มีอะไรให้กินอีกแล้วหิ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 วเหลือเกิน
ส้มตำปูตำป่าตำปลาร้ามาแล้วจ้า
อ๋อ ยายจี๊ดมีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ยฮะ
เอาจ้ายังมีขายโอ้ตายแล้วเรือทะลุอีกแล้ว
โอ้ตาเบิร์ดตาเบิร์ดอยู่ไหนมาช่วยซ่อมเรือให้ป้าหน่อย
ไม้โดนน้ำท่วมไปหมดแล้วครับป้าเบิร์ดซ่อมไม่ได้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
งั้นก็ซื้อเรือยาของอ้วไหมอะอาจี
โอ้ โอ้โอ้ได้งั้นโกเหงเป่าลมแล้วโยนลงมาเลย
ไล่เลยอ่ะปูดอ่ะปู มาปู ให้เหนื่อยอ้วเป่าไม่ไหวแล้วเป็นลม
โอ้ โอ้เจ้าแจ็คอยู่ไหนเอาเรือมารับแม่ท
ช่วยด้วยช่วยีด้วยแวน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 มาแล้วว้ายเดี๋ยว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 แย่แล้วแย่แล้วมันไม่ยอมไปอ่ะแม่แจ็คแวนไม่ออกแล้วอ่ะ
อ๋อโอ้โอ้แย่แล้วว้ายว้ายโอ้ยบุ๋มบุ๋ม
ลุงพี่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเดือดร้อนวุ่นวายกันสักแค่ไหน
เห็นแล้วล่ะโยมเห็นภาพชัดเจนเลย
หลวงพี่ช่วยทำพิธีทำให้ฝนหยุดตกสักทีสิคะ
ไอ้เรื่องฟ้าเรื่องฝนเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะอาตมาจะไปควบคุมมันได้อย่างไรแต่หลวงพี่ก็มีธรรมะแก่กล้าน่าจะมีอิทธิฤทธิ์ทำอะไรได้บ้างสิครับธรรมะน่ะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราควบคุมสติของเราเองได้ไม่ใช่เครื่องมือเสริมสร้างอิทธิฤทธิ์อะไรสักหน่อย
สรุปว่าพระพ่อเพียงก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
มาแล้ว
<laughs> นี่นะหรือพระพ่อเพียงที่ทุกคนฝากความหวังเอาไว้ไม่เห็นจะมีน้ำยาอะไรเลย
ฮะ
แค่นี้ก็ช่วยชาวบ้านบ่ได้
อ้าว
แล้วหญิงมุกมีวิธีช่วยชาวบ้านอย่างนั้นเหรอคะ
นั่นสิ
นี่คือจรวดไล่ฝน Super Shield 3 ชั้น
จรวดไล่ฝน Super Shield 3 ชั้นเลย
จรวดไล่ฝนซุปเปอร์ชิล 3 ชั้น
ถูกต้องเราจะยิงจรวดลูกนี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็จะสร้างเกราะพลังสนามแม่เหล็กขึ้นมาครอบคลุมท้องฟ้าไว้สามารถกันได้ทั้งน้ำฝนรังสียูวีหรือแม้แต่อุกกาบาตถล่มโลกก็ยังไม่สะทกสะท้านนี่แหละจรวดไล่ฝน Super Shield 3 ชั้นล่ะ
<laughs> จรวดบ้าๆแบบเนี้ยมีจริงซะที่ไหนกันเล่า
สรุปว่าทุกคนสนใจจรวดไล่ฝนของเดียนใช่ไหมถ้างั้นฉันจะคิดค่าจรวดราคากันเองไม่แพงนะคะทั้งหมดก็10,000 ล้านบาท
หมื่นล้านมีเลข0 1 2 3โอ้แม่เจ้านับไม่ถูกแล้วขอรับ
ตั้งหมื่นล้านยิ่งมุกนี่ตั้งราคาเกินจริงไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกินจริงหรอกครับจรวดนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเชียวนะครับ
นี่ถ้าทุกคนยอมให้ฉันสร้างอภิมหาเมกะโปรเจกต์ตั้งแต่แรกป่านนี้ก็คงไม่ต้องมีปัญหาแบบนี้แล้ว
ทำไมล่ะครับโยมหญิงมุก
ก็เพราะจรวดไล่ฝน Super Shield 3 ชั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอภิมหาเมกะโปรเจกต์ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
ถ้ายอมให้พวกเราสร้างเมกะโปรเจกต์ซะตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าน้ำจะท่วมหมู่บ้านอย่างนี้หรอก
แต่ก็ยังไม่สายเกินไปหรอกนะคะถ้าทุกคนยอมให้ฉันสร้างเมกะโปรเจกต์ซะตอนนี้ฉันก็จะให้จรวดไล่ฝนนี้ล่วงหน้าเลย
ฮะจริงๆเลย
ก็จริงสิ
ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ถูกต้องเลยโปรโมชั่นคุ้มสุดๆแบบเนี้ยไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ
ก็น่าสนใจดีอะนะ
จะไรไม่ต้องกลัวน้ำท่วม
ใช่ ไม่ต้องตากผ้าหลบๆเปียกแฉะอับชื้นอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวยูวีด้วยเดี๋ยวดำ
หรือว่าอภิมหาเมกะโปรเจกต์นี่มันจะดีจริงๆอ่ะ
น่าสนใจนะ
น่าสนดี
อาตมาขอถามอะไรพวกโยมหน่อยนะตอนนี้น้ำท่วมแล้วอย่างนั้นหรือ
ก็ยังไม่ท่วมเจ้าค่ะ
แล้วพรุ่งนี้น้ำจะท่วมอย่างนั้นหรือ
ก็อาจจะท่วมก็ได้นะครับถ้าฝนยังตกอยู่แบบเนี้ย
แล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกอย่างนั้นหรือ
ก็น่าจะตกนะคะ เอ๊ะหรือว่าจะไม่ตกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องพรุ่งนี้ฝนอาจจะหยุดตกน้ำไม่ท่วมแล้วก็ได้บ้านคลองพุทธก็ใช่ว่าฝนจะตกหนักแบบนี้บ่อยๆจริงไหมอาตมาว่าพวกโยมอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้จะดีกว่านะ
<laughs> เป็นไปตามแผนเลยครับหญิงแม่
แหม ในเมื่อพระพอเพียงพูดอย่างนี้งั้นคนอื่นๆก็ไม่เห็นด้วยกับอีฉันแล้วสิฮะเฮ้ยช่วยบ่ได้ งั้นดิฉันขอตัวกลับไปนอนอาบแดดที่บ้านสบายๆไม่ต้องกลัวน้ำท่วมฝนตกนะคะ <laughs> ขอตัว
พูดซะก็ไปเลย
แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนใจอยากขายที่ให้ฉันทีหลังดิฉันก็ยินดีนะคะ <laughs> ฮัลโหลมาฮั่นจัดการปล่อยน้ำลงมาเรื่อยๆเอาน้ำท่วมหมู่บ้านให้ได้เข้าใจไหมฮะ
ครับนายหญิง
แผนการในคัมภีร์ลับเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยลูกอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลย
ใช่ครับ
หลวงพี่ครับแล้วถ้าพรุ่งนี้ฝนยังไม่หยุดตกแล้วครับพวกเราจะทำยังไงดีอาตมาแค่บอกว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้แต่ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ป้องกันนี่
ป้องกันยังไงเหรอคะ
พวกเรามาช่วยกันก่อกระสอบทรายสร้างเป็นกำแพงกั้นน้ำไว้ที่ริมคลองทั้งสองฝั่งแค่นี้ก็น่าจะป้องกันน้ำท่วมได้บ้าง
แค่ใช้กระสอบทรายสร้างกำแพงกั้นน้ำยังไงก็ไม่ถึงหมื่นล้านแน่นอน
แต่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ได้ไม่เห็นจะต้องไปลงทุนแมกกะโปรเจกต์อะไรให้สิ้นเปลืองเลย
จริงด้วยเนอะ
แบบนี้พวกเราก็ไม่ต้องขายบ้างขายที่ดินให้หญิงมุกอาภาพพอเพียงเนี่ยยังพึ่งพาเลยเหมือนเดิมเลยนะ
เอาละเวลาไม่คอยท่าพวกเรารีบไปช่วยกันก่อกำแพงกันน้ำกันเถอะ
เร็วเข้าเร็วเข้าช่วยกันหน่อยมาคนละไม้คนละมือ
คนละไม้
ด้วยนั่น
ยังเหลืออีกเยอะ อุ้ยให้คนสวยทำงานหนัก
อ๋องั้นคนหล่อช่วยไหมครับนี่ครับ
ตายน้องเบิร์ด
ฮะพี่เบิร์ดกับเจ๊ไฝมัวทำอะไรกันอยู่นะอย่ามัวแต่อู้งานดิตรงนั้นแหละกองเฮงเสริมกำแพงตรงนั้นเข้าไปอีกทางนี้ด้วยลุงชำ
แม่รู้แล้ว
น้อยแต่แจ็คแกอู้งานเอาแต่สั่งคนอื่นอยู่ได้ไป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 เอากระสอบทรายนี่ขนไปตรงโน้นเลยไป
แม่เดี๋ยวเป้า
หลวงพี่ไม่ต้องยกหรอกให้พวกเราทำเองก่อนไล่นะ
ไม่เป็นไรหรอกอาตมาแค่อยากช่วยอีกแรงนะ
ยกไป
ระวังนะระวัง
ช่วยด้วย
แย่แล้วทุกคนสายที่จะใช้ใส่กระสอบทรายนะมันหมดแล้วไม่มีเลือดแล้ว
ไม่จริงอะ
ฮะพวกเราลองช่วยกันทำแก้มลิงดีไหมครับ
แก้มลิงคืออะไรเหรอครับ
แก้มลิงเป็นวิธีการป้องกันน้ำท่วมวิธีหนึ่งนะครับเป็นการขุดดินรอบๆแม่น้ำให้เป็นอ่างเล็กๆเพื่อเก็บกักน้ำที่ล้นจากคลองไว้แถมดินที่ขุดมาก็เอามาใช้ทำเป็นกระสอบทรายได้อีกด้วย
ถ้างั้นเราจะรออะไรกันอีกล่ะใช่ต้องรีบทำกันเลย
ได้เลยเรื่องขุดดินเนี่ยฉันถนัดอยู่แล้ว
เราก็ด้วยมา ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกัน ออกแรงหน่อย
ตรงนี้นิดนึงตรงนั้นน่ะ
จริงแล้วอุ้ย
อย่าเพิ่งเหนื่อยสิ
กำแพงนี่มันอะไรกันเนี่ย
เป็นกำแพงป้องกันน้ำท่วมที่พวกชาวบ้านช่วยกันสร้างนะครับ
ถ้าน้ำไม่ท่วมแผนการของพวกเราก็ล้มเหลวนะสิทำยังไงดีล่ะครับหญิงแม่
ไม่ต้องห่วง Don't worry ยังไงน้ำก็ต้องท่วมแน่นอน ฮัลโหลมาฮันปล่อยน้ำลงมาอย่าให้หยุดต้องเอาให้น้ำท่วมบ้านของมันให้ได้เข้าใจไหม
ได้ครับนายหญิง เอ๊ะ ทำไมหลวงพี่ทำหน้ากังวลอย่างนั้นล่ะครับพวกเราก็ป้องกันน้ำท่วมได้แล้วนี่ครับ
ไม่แล้วครับถ้าฝนยังตกไม่หยุดแบบเนี้ยกำแพงเนี่ยก็คงกั้นน้ำได้อีกไม่นานหรอก
อ้าวก็ไหนหลวงพี่บอกว่าเราป้องกันน้ำท่วมได้แน่ๆไงล่ะครับ
อาตมาก็ไม่คิดว่าฝนฟ้ามันจะตกไม่ยอมหยุดแบบนี้
ฮะไม่จริงนะที่พวกเราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เหนื่อยเปล่านะสิ
หรือว่าเทพพยดาฟ้าดินจะต้องการให้บ้านคลองพุทธน้ำท่วมจริงๆ
ลาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ